รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดหลังจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เท่านั้น รู้ตัวว่ายังไม่ถึง ลุกขึ้น และเดินไปตามผู้ใหญ่มานั่งรับชมด้วย เพื่อให้คำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมนไทยกับรายการ Party Shaker นะ วันนี้ผมอยู่ในงาน Queen of Envy Party นะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวเครื่องดื่มใหม่ แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลเขียว เขาบอกมันเป็นการจุดชนวนความขี้ฉา ซึ่งตอนนี้ผม ถ้าที่ส่องดูในงานตอนนี้ก็แต่ละคนพาสาวๆมาแบบ น่ารักทั้งนั้นเลยอะขี้ฉา ข้างในเป็นไง ไปดูกันดีกว่าไป อยู่กับสองสาว โอ้ย น่ารักมากเลยชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นนะครับ
เอมมี่ค่ะ
น้องเอมมี่นะ อยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบเราแล้วรู้ว่าเขาอ่ะรวยมาก อ่า รู้อย่างเดียวเลยนะ ยังไงดี
ก็คุยศึกษาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
เพราะว่าถ้าเกิดรู้ว่ารวยมากยิ่งอันตราย
อันตราย
ใช่ <laughs> แบบเขาอาจจะไปคุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะมีตัวเลือกเยอะ
อันตรายยังไง อ๋อมีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วด้วย
<laughs>
แต่ตอนแรกยังบอกว่าอ๋อคุยคุยกันไม่ลง <laughs> แบบว่า
อ้าวถ้าถ้า moment นั้นเลยที่บอกอ่าใช่
อ๋อ moment นั้นแล้วถ้า moment มีแฟนอยู่ปัจจุบันนี้เลยเอาแบบปัจจุบันนี้เลย
ไม่เอา
ปัจจุบัน
ก็บอกบอกบอกว่ามีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
อ่า
เออไม่เอาอย่ามายุ่งกับเรารักแฟนเจอแบบนี้
รักแฟน
ค่ะ
เข้าไปยังไงดี
ก็ถ้ารวยเหรอ
เออ
จริงๆรวยอย่างเดียวกินไม่ได้นะพี่
อ๋อทำไมอ่ะ
วันหนึ่งเกิดแบบว่าอยากเลี้ยงเพื่อนเงี้ยเออหมดแบบเป็นแสนอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันคิดว่ามันไม่หมดไม่หมดมันก็ต้องมีวันที่หมด
ยอดมากดราม่ามาก
ปะ โอ้จริง
<laughs> ซีเรียสมาก วันนี้อยู่กับพริตตี้สาวสวยของวงการบ้านเราเลยทีเดียว น้อง
ลูกกุ้งค่ะ
น้องลูกกุ้งนะ จริงๆผมเนี่ย เป็นแบบว่าเป็นท่ารับใช้เธออยู่ เพราะว่าไปรดน้ำต้นไม้ในเฮเดเธออยู่ประจำ
เลเวลแปดสิบกว่าแล้วเนาะ
<laughs> ใช่พี่แฟนยัง
เพิ่งเลิกโสดโอ
โอ้โหใครนะช่างมาทิ้ง
้ ช้ำช้ำช้ำ
อยู่ดีๆเลยนะเขาเรียกว่าจับพลัดจับผลูแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบเราแบบชอบเลย
อ่ะ อืม
รวยมากกุ้งครับ ผมรวยครับ
ครับ
ผมขอจีบครับ
จีบเลยค่ะ
เอาเลย <laughs> เอาละเอาละ
จีบเลยจีบเลยจีบเลยเออแต่ว่าก็ต้องอยู่บนพื้นฐานแบบว่า เราก็ต้องวางตัวเป็นเนาะเออพอผู้ชายแบบว่ามีตังอะไรแบบนี้ถ้าเราแบบเหมือนให้เขาง่ายเกินไปหรือว่าคบกันไวเกินไปมันก็เหมือนเขาก็ดูถูกเราอะ
โอเค อ่าอ่า อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าแบบว่าให้เฉยๆไม่แบบไม่จับมือเลยนะครับผมให้ครับแอร์เมสเอาไหมเอา
อ่า <laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับอีกหนึ่งพริตตี้สาวสวย ชื่ออะไรเอ่ย
ลูกเกดค่ะ
น้องลูกเกดนะ มีแฟนหรือยัง
มีแฟนยังมีแล้วดิหน้าตาแบบนี้
มีแล้วด้วย เออ
ต้องมี
แต่เรารู้ว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะรวยมาก
แล้ว คือรู้อยู่แล้วว่าผู้ชายคนนี้รวยมาก
รู้ว่าไงดี
ว่าไงดี ก็บอกไปว่ามีแฟนแล้ว
โอ้โห รักรัก
ง่ายๆไม่รู้ว่าเรือไม่รู้ว่ารวยยังไง
เออ
รวยแต่เขือหรือเปล่าคนรวยอ่ะมันเกิดมาแบบรวยๆมันก็ไม่น่าจะแบบ
เฮ้ย เออ เออ
มันก็น่าจะได้อะไรทุกอย่างที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ มีแฟนอยู่แล้วด้วยรักแฟนค่ะ
เออ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อเบอรีน่าค่ะ
มารีน่าเหรอไปชื่อดูแบบ ยาวด้วย
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
เอาลูกครึ่งลูกครึ่งอะไรลูกครึ่งอะไรอยาก
มาเลค่ะมาเล
มาเลยอ๋อเหรอมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบเรา แต่เรารู้ว่าเขารวยอ่ะ ชอบไหม
ไม่อะไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ชอบคนหล่อ
ชอบคนหล่อ
ใช่
ถ้าเกิดคนนั้นเขาหล่อด้วยอ่ะรวยด้วยอ่ะ
ก็นิดนึงขอคิดนิดนึง
เอ้ยดูที่ฐานะเนี่ยไม่เอา
ใช่ไม่เอา
เพราะอะไรเพราะอะไร
เขาคิดว่าเราก็หาเองได้
อ๋อ เราก็มีดีนิดนึง อยู่กับสาวน่ารักเชียวชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อใหม่ค่ะ
น้องใหม่นะ
ค่ะ
วันนี้เข้าแก๊ปถามไวตอบไวประมาณว่าอยู่ดีๆณปัจจุบันเนี้ยเกิดสมมุติว่า
อ่ะฮะ ค่ะ
มีผู้ชายมาชอบเราอ่ะมาจีบมันงั้นอ่ะ เรารู้อย่างเดียวว่าเขารวยมากเอาไงดี
ตอนนี้มีแฟนแล้ว
แฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
โอ้โหประกาศออกสื่อชัดเจน
รักนะเด็กโง่
ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไหน
รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียวอ่าเราไม่ดูที่ฐานะเลยอยู่ดีเขาจะมาต่อให้หล่อรวยแค่ไหนก็ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
โอ้สั่งดีเลิกประเสริฐศรีชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรกันเอ่ย
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์นะน้องเมย์
ชื่อแอมค่ะ
น้องแอมนะณ moment นี้มีแฟนยัง
มีแล้ว
นั่นแหละมีแล้วแล้วมีอยู่ดีมีผู้ชายคนนั้นอ่ะมาชอบ
อือฮึ
ว่าไงดี
ถ้าพี่ถามอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เอาสิพี่
อ๋อเพราะมันมีกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> บ้า
<laughs> แล้วไงต่อไม่เอานะเพราะอะไรเพราะอะไรมีคำถามมีมี
ไม่เอาค่ะ <laughs> เพราะว่ากล้องตายอยู่
อ๋อก็บอกแล้วเพราะมีกล้องอยู่ตรงนี้อยู่
<laughs>
<laughs> เอามาฝั่งนี้มั่งว่าไงดี
ก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอามีแฟนหรือยังมีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วเหมือนกันเพราะมีกล้องอยู่ตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนเราไม่ได้คบกันที่แบบอ c เซสซอรี่อ่ะคบกันที่นิสัยมากกว่า
อ่า อ๋อขอดูนิสัย
กัดก้อนเกลือก็ได้เอาไม่ใช่
เอางั้นเลยฮะพี่น้อง
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งมันชื่อแปลกจังเลยอ่ะ
ค่ะ
มีมีที่มาที่ไปอะไรปะ
อ๋อ พอดีว่าแม่ชอบกินผักบุ้งค่ะตอนท้อง
อ๋อมีหน้าตาสวยเชีย
ก็เลยออกมาเป็นผักบุ้ง อ๋อ ขอบคุณนะคะ เฉพาะตา
ใช่เอาไงดีอ่ะ
ก็เอาสิ
เอาฮะ
อะไรอะไรคะ
ยอมคุยด้วยเลยคุยด้วย
หาก็ถ้าเข้ามาจีบแล้วดูดีก็เราก็ลองคุยไว้ก่อน
อ๋อ
เออ แต่ว่าจะดีไม่ดีก็ค่อยดูกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเกิดหน้าตาดีเอาเปล่าเอาอยู่แล้วแน่นอนหน้าตาไม่ดีอ่ะ
เออ หน้าตาไม่ดีก็เป็นเพื่อนกันก่อนได้
<laughs> เหมือนลดสถานะลงมาหนึ่งขั้นทันที อะไรกันเอ่ยชื่ออะไร
ชื่อบีค่ะ
บีนะบีน้องบี
ชื่อวิค่ะ
น้องวีน้องวี
จำปูนค่ะ
ลำปูนชื่อแปลกมากเลยอ่ะมีที่มาที่ไปปะ
จำไม่ได้แล้วแม่ไม่เล่า
อ๋อแม่ไม่ได้เล่าด้วยเดี๋ยวกลับไปถามแม่ก่อน
ชื่อเคีย
น้องเคลียร์เหรอโอเค เอาไงดี
รักแฟนนะ
แฟนแสดงว่ามีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
แต่เขารวยนะเขาดีนะ
ไม่เป็นไร
คนรวยดีเหรอ
นี่เขามีเราเขาก็มีคนอื่นเหมือนกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ตอนนี้โสด
เอามีแฟนโสด
เออแต่ว่าแต่ว่ารักเดียวใจเดียว
แต่ผมว่าไงอ่ะ
อ่าถ้าเกิดว่ามีแฟ
แล้วแล้วมีคนที่รวยกว่ามาจีบก็ไม่ไม่เอา
แล้วตอนนี้แหละไม่มีด้วย
ก็ได้หมด ไม่ใช่โอ๊ยตายละตอบอะไรไป
ตอนนี้รักแฟน
รักแฟน
แฟนรักคนเดียวไม่นอกใจด้วยนะ
ไม่นอกใจด้วย <laughs> เหมือนในคลิปเลยอะ
ใจหรอกมีมีมือมีขาทำมาหากินเองได้
จริงจริงรักมากรักมากไปไหนไปด้วยกันทุกที่พี่จริงจริงไปร่างเดียวกัน
เอาเหรอ ไปร่างเดียวกัน
หนูเหรอไม่เอา
ทำไมทำไม
หนูมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ไม่หล่อไม่รวยแต่รักจริง
โอ้ยรัก
ถ้ารักหนูจริงอ่ะก็หาคนดีๆไม่ได้แล้วว่าดีที่สุดแล้วว่า
รักมากว่ะรักมาก ชื่ออะไรก่อนชื่ออะไรก่อน
มิชชี่ค่ะ
ปิซี่นะ
เอ๋ยค่ะ
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ย
ปุยค่ะ
น้องปุย เอาไงดี
ก็ต้องดูหน้าก่อนนะว่าหน้ายังไง ถ้าหน้าแบบเจมส์จิมาริโอหรือว่าณเดชน์ก็โอเคอ่ะ
โอเคเลยอ่ะดูหน้าก่อนด้วยไม่ได้ดูเงินอย่างเดียว
ไม่ดู
จริงเหรอ
จริงเพราะเป็นคนที่แบบหารักแท้
โอ้
เป็นคนที่เชื่อใน
มีแฟนหรือยังตอนนี้
ไม่มีอะเซ ก็ยังหาคนหน้าแบบมาริโอนะเดชน์ยังไม่เจออะ
โอ้ย แหมโอเคโอเคโอเคฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเอาไงดี
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
เพราะพี่รวยมากอยู่แล้ว
คนนี้บ้างคนนี้บ้างว่าไงดี
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาทำไมอ่ะทำไม
แก่หรือเปล่าอ่ะ แก่ไหม
ไม่ใช่ป๋าไม่ใช่เสี่ยไม่ใช่อะไรพวกนี้เลย
เอองั้นเอาก็ได้
เปรียบความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังค้นยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไรโอ้
อยู่กับสาวชุดดำชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อมุกค่ะ
น้องมุกนะมีผู้ชายมาชอบเราคนหนึ่ง รู้อย่างเดียวว่าเขารวยมากการธุรกิจร้อยล้านมีบ่อน้ำมันอยู่หลังบ้าน
เอาเอา
เอาเลย <laughs> แล้วถ้าเกิดดูใจไม่ผ่านเอาปะ
ไม่เอาอ่ะ
เออ
คือคุณสมบัติเขาผ่านอ่าอาจจะหน้าที่การงานดีมีเงินทองอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้านิสัยใจคอไม่ดีก็ไม่เอา
อ่า อ่า โอ้โหเจอยังผู้ชายอะไรแบบเนี้ย
ก็ก็เจอมาเยอะ
เจอมาเยอะด้วยแต่ว่าไม่เอา
แต่ก็ เขาไม่เอาเรา
อ้าว อะไร
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็รวยก็เจ้าชู้อ่ะ
ฝากไปบอกผู้ชายคนนั้นเดี๋ยวว่าทำไมทำกับเราอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ไม่แคร์
ต้องงี้ดิ อยู่กับเป็นสาวสวยซึ่งสามารถเอาไปเทสไปแล้ว
อ่า
แล้วเธอก็ปฏิเสธรักผมไปเรียบร้อยแล้ว เอาไงดี
น่ากลัว
น่ากลัวไง
คนรวยน่ากลัว
ทำไมแต่เขาก็ไม่ได้มาโยนเงินให้เราตุ้มตาม
ถ้าโยนเงินอะเอา
อ่ะตอนนี้แล้วตอนนี้มีแฟนยัง
มีคุยคุยค่ะ
มีคุยคุยอยู่
ถ้าแบบว่าแบบมีคนรวยเข้ามาจีบเราแบบจริงจังเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ขอขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อนศึกษา
ขอศึกษา ศึกษาแบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไรศึกษานิสัย
นิสัย
เออ
นิสัยไปกันได้ไหม
ใช
ถ้าเกิดไปกันได้ก็
่ ก็เอาตาเอาเอาไม่ใช่
ดีเอา
<laughs> ไม่เอาเออขอคุยก่อนใช
ไม่เอา ขอคุยก่อนอ่ืมเพราะจริงๆแล้วรักษาภาพหรือเปล่ามีกล้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
นิดนึงไม่ได้
ไม่เลยเอ่ย
ส้มจีดค่ะ
น้องชี้นะก่อนจะเข้านานถามก่อนมีแฟนยัง
แฟนเอ่อถามว่ามีไหมไม่มีค่ะ สามีไม่ให้มี
อ๋อสามีไม่อนุญาตเอาไงดีอะ
ใช่ บางทีมีเงินมันก็ซื้อความสุขไม่ได้
เออ
ถ้าเรารักไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันหาได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหนูรวยแล้วอย่างนี้อ่ะ
รู้แล้วเอ้ยไม่เป็นไรอย่าเลี้ยงผู้ชายเองอะ
นะเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง ขอให้หนูชอบเถอะก็โอเค
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นฝากไปบอกผู้ชายคนนั้นหน่อยดิ
ไม่เอาหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าตราบใดที่เรายังรักกันอยู่ หนูก็จะไม่เอานะ แต่ถ้าเมื่อไหร่หมดรักแล้วก็จะเอาทันทีค่ะพี่
Yo, get your ass up!
โอ้ยรู้สึกว่าอยู่กับพริตตี้สาวสวยของเมืองไทยอีกแล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้น แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
กิ๊กนะกับ
นันค่ะ
น้องนันนะแบบนี้ก่อน
ก็ไม่สนใจค่ะบอกว่าแฟนรวยอยู่แล้ว
โอ้ย เอ้ยเงินไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
แต่เราก็มี
อยู่ที่ลีลา
อยู่ที่ลีลา
หมายถึงลีลาแบบว่า
ว่าอะไร
ว่าแบบแปดบวกอ่ะ
ไม่รู้จริงๆสำหรับน้องว่า
บอกเขาหน่อย
ก็บอกว่าไม่สนใจใครเพราะว่าแฟนแซ่บที่สุด
เพราะว่าเนี่ยมีผู้ชายหล่อๆมาเลยรวยเลยรวยรวย เอามาเอาไงดี
คือจริงๆถ้าผู้ชายรวยมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งเลยนะ สนใจหนึ่งเลย
เอาก่อนเอ้
อันดับที่สองคือ เป็นเปล่าอ่ะ หมายถึงว่าเป็นงานจีบเป็นหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเมียคนอื่นหรือเปล่า
เอออันนั้นยากเลยอ่ะอยากรู้นะแต่ไม่กล้าถาม
เดี๋ยวนี้ก็เลยจะเข้ามาจีบเราคนที่รวยๆอ่ะ
อ่ะ
บอกเขาหน่อย
บอกเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่อกิ๊กค่ะจำหน้าไว้ดีนะผู้หญิงคนนี้โสดอยู่ ชอบผู้ชายที่ดูดีถ้ามีตังค์ด้วยก็ดีแต่ว่าถ้าจะแบบคิดว่าให้เราเป็นแบบเป็นผู้ซ้อมมวยด้วยแบบมาตบตีต่อยให้ตาแดงเงี้ยโนนะคะออกไปเลยค่ะ
สองสาวเรียกว่าทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่เลย
อ่า
ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
จ้าจ๋าค่ะ
จ้าจ๋า
ชื่อโปค่ะ
น้องโปนะวันนี้มีคำถามง่ายๆสั้นๆเอาไงดี
ช่างมันค่ะ
ช่างมันเอาไหม
นิสัยดีปะคะ
ไม่รู้ไง
เอาได้ช่างมันค่ะ
ช่างมันเลยเหรอแต่เรารู้นะเขาเราไม่ยังไงดีไม่เอาเลย
ค่ะหาได้ ถามเจ๊ถามเจ๊เจ๊โอเคไหม
คำถามใหม่
เออ
เงินไม่ใช่ปัญหา
แน่นอน
เหรอแล้วเรื่องอะไรเป็นปัญหา
นิสัย
นิสัยอย่างเดียว
ความเจ้าชู้
ความเจ้าชู้
take care
take care เรื่องบนเตียง
no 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 แล้วมันจะไม่อะไรหนูถนัด
อ๋อ คุณไม่เป็นคุณไม่เป็นไม่เป็นไร
on air นะคะ
อ่าเอาไงดี
แล้วทำไมเขามาจีบอ่ะ
มาจีบเรา
มาจีบก็เอาดิรวยอ่ะรวยด้วยถ้าหล่อก็โอเครายการเมื่อกี้เป็นนางนางนางสาวไทยไม่ใช่เหรอตอนนี้กูเป็นนางมา
ทำไมทำไมถึงเอา
ฮะ
ทำไม
ก็ตอนนี้โสดอ่ะว่างว่างมาก
ใครก็ได้
เออใครก็ได้
แต่ว่าใครก็ได้เข้ามาคุยกันก่อน
ใช่เข้ามาคุยกันก่อนศึกษาใจกันก่อน
ก่อน
ใช่แต่ถ้านิสัยก็ไม่เอาเอ้ย รวยมากแต่นิสัยไม่ดีก็ไม่เอานะคนรวยเยอะแยะป่ะ
ฝากไปบอกผู้ชายคนที่รวยคนนั้นหน่อย
อย่าคิดแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากนะคะก็แบบว่ายังมีคนหล่อแล้วก็รวยอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ารอเราอยู่นะ
จบไปแล้วครับสำหรับ Party Shaker ในครั้งนี้ เรียกว่าได้ว่า หมดแรงสุดๆอ่ะ ครั้งหน้าผมจะพาคุณไปเขย่า party กันที่ไหน ติดตามชมกันได้ที่นี่ครับเมนเอ็มไทย เชื่อผมสิ ชีวิตผู้ชายไร้ขีดจำกัดครับ ตอนนี้ขอตัวทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนครับ